วิบวิงวิบว้าวิบวีวิบวิบว้าวิบ
เออเป็นไรมากไหมอ่ะ <laughs> เป็นไรมากไหมอ่ะ <laughs> มันสนุกขนาดนั้นเลยเหรอ น่ารักมากนะครับ
อันนี้ถ้าอยู่เมืองนอกนะคะ น่าจะสามวันมากสุดนะคะ ไม่น่าจะเกิน ย่าคิดว่าตัวเองผิวหอมไหมคะ หอมสิคะ <laughs> ถ้าย่าจะตั้งชื่อเป็นญี่ปุ่น ก็ต้องเป็นมายูมิค่ะ แน่นอน วิปเหรอคะ วิปครีม อะไรที่เป็นแบบฟองนุ่มๆ ย่าจะรู้สึกว่าตัวเองผิวหอมมาก ผิวชุ่มชื่น เราจะรู้สึกว่ามันสนุกมากขึ้นค่ะ นุ่มบนผิวเรา แล้วเราจะอยากจะถูไปเรื่อยๆ ก็ต้องเป็น โฟมนุ่มหอมค่ะ วิปโฟมอาบน้ำ Shokubutsu ผิวนุ่ม หอมนาน Shokubutsu.